สำหรับคนที่กำลังหาร้านรับกดผลถาวร ผมขอแนะนำร้าน Slots SHOP มีบริการรับกดผลถาวร กดเกมพาส กดเพชรใน All Star Tower Defense และมีรหัสขายอีกด้วยนะครับ ผมบอกได้เลยว่าไม่โกงไม่เกรียนแน่นอนและ100 เปอร์นะสำหรับคนที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผม ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผม ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FPP TV และก็ช่อง FPP TV เนี่ย ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Roblox กับ map ที่มีชื่อว่า Blox Fruit กันด้วยนะครับผม ก็ ผมก็จะมาสอนคอมโบเนาะมีคนคอมเมนต์มาว่า พี่ครับพี่ครับช่วยทำหนวดดำคอมโบชิซุยให้ดูหน่อยครับ พี่ครับพี่ครับช่วยทำ โยรุกับน้ำแข็งให้ดูหน่อยครับ ทำไมผมต้องทำเสียงอย่างนี้ด้วยวะเนี่ย <laughs> ก็ผมไม่อยากจะสอน หนวดดำกับน้ำแข็งสักเท่าไหร่เนาะเพราะว่าผมเคยมีประสบการณ์มาอย่างหนึ่งเว้ย คุณผู้ชมครับผมเคยมีประสบการณ์มาอย่างหนึ่งก็คือ ผมเอาน้ำแข็งกับน้ำแข็งอเวกเนี่ยไป น้ำแข็งอเวกกันโยรุเนี่ยเคยไปไล่ล่าค่าหัวใช่ป่ะ แล้วผมแบบมีประสบการณ์ที่โดนสวนกลับมา เนื่องจาก ping ผมมันไม่ทันเว้ยในโทรศัพท์เนี่ย ก็ผมไม่อยากจะ สอนเท่าไหร่อะเพราะว่าผมเคยมีประสบการณ์ตายมาก่อนไงผมอยากให้คุณผู้ชมแบบสามารถนำมาใช้ได้แบบยาวๆอะไรเงี้ยแบบไม่โดนสวนกลับมาง่ายๆ ไม่อยากให้ แบบตายกลับมาง่าย ๆ อะไรอย่างเงี้ยนะโอเคนะก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวสอนเป็นโยรุกับหนวดดำเนาะเป็นคอมโบง่ายง่ายแบบในคอมก็ทำได้ ในโทรศัพท์ก็ทำได้ แต่ว่าต้องใช้ความไวหน่อย โอเค เพื่อเป็นการไม่เสียเวลสระอาของคุณผู้ชมเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูคอมโบ แรกเลยดีกว่าครับผมไปเดี๋ยวตัดไปตอนทำคอมโบแรกเลยนะครับผมโอเคครับผมก็เราตอนนี้เราก็มาอยู่ในคอมโบแรกนะก็คอมโบแรกเนี่ยผมก็จะสอนเป็น โยรุหนวดดำเนาะมันง่ายอยู่แล้วอะ่ะ คือคุณผู้ชมก็ทำได้อยู่แล้วอะ่ะไงคุณผู้ชมไม่ให้ผมสอนก็ทำได้อยู่แล้วปะก็แบบเนี้ยอ่ะเดี๋ยวผมสอนให้ดูอ่ะก็สกิล X ไปให้มันแบบได้ระยะประมาณกลางๆเนาะไม่ชิดไม่เอาไปชิดเรานะมันได้ระยะปานกลางเสร็จปั๊บเนี่ยแล้วก็สกิล X ใส่แล้วก็ตามด้วยสกิล Z แบบเร็วๆเนาะแล้วก็ตามด้วยสกิล C หรือถ้าหากว่าแบบสกิล C เสร็จแล้วเนี่ยมันกระเด็นคุณผู้ชมคิดว่ามันกระเด็นไม่ไกลก็ตามวาร์ปไปตามสกิล C ก็ได้ ถ้าคิดว่ามันไม่ไกลเนาะแล้วก็คอมโบสกิลตามด้วยสกิล X หรือสกิล Z ก็ได้เนาะ แต่ว่าถ้าจะจบคอมโบไวเนี่ยก็เป็นสกิล X อ่ะสกิล X หนวดดำแล้วก็โยรุสกิล X เนาะแล้วก็ตามด้วยสกิล Z แบบเร็วๆอ่ะสองสกิลนี้ต้องเร็วๆเนาะสกิลดาบของสองสกิลโยรุเนี่ยต้องเร็วๆ แล้วก็ตามด้วยสกิล C ของมัด superhuman เนาะมันก็จะเป็นไวอีกแบบหนึ่งอ่ะเดี๋ยวผม ไปทำกับมอนให้ดูด้วยเนาะมันเป็นคอมโบง่ายๆอ่ะ มันก็ไม่มีอะไรมากหรอกเดี๋ยวผมกลับไปหามาให้มากกว่านี้เนาะโอเคปะ อ่ะเดี๋ยวผมสอนให้แค่นี้ไว้ก่อนเนาะ โอเคเดี๋ยวผมลองทำให้ดู คือถ้าดาบเบาก็ไม่ต้องแปลกใจครับผมเหมือนเดิมครับผม <laughs> กลับมาเล่นสายปืนอีกแล้วครับ ถนัดมากที่สุดแล้วครับสายปืนเนี่ยอ่ะเดี๋ยวมาทำให้ดูดีกว่ามามามา ก็ มันก็จะประมาณนี้แหละ มันก็จะได้ประมาณนี้แหละ ถ้าสับเร็วๆหน่อยก็ ประมาณนี้แหละก็ค่อนข้าง ง่าย ง่ายเลย โอเค เดี๋ยวเราไปดูคอมโบหนวดดำกับชิซุยดีกว่าเนาะ ปะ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 อ่ะคุณผู้ชมครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ใน ของคอมโบของหนวดดำกับชิซุยนะครับผม ก็เป็นคอมโบแรกก็พอๆโยรุเลยเนาะ มันก็ง่ายง่ายคล้ายๆกัน อย่าเรียกว่าคล้ายๆกัน เรียกว่าคล้ายๆกันก็ได้นะ ก็ง่ายๆเลยก็อันนี้ง่ายๆนะ แบบง่ายๆเลย ก็ skill X หนวดดำไปเนาะ skill X หนวดดำเสร็จ อย่าให้มันเข้าระยะประชิดเนาะ อย่าให้ตัวมอนหรือ player เนี่ยเข้าระยะประชิดอยู่ในประมาณว่าระยะระดับกลางๆ โอเคปะให้อยู่ในระดับกลางๆ แล้วก็ skill X ไป skill X ของดาบเสร็จปั๊บแล้วเนี่ยก็ตามด้วย skill Z ตามด้วย skill C เนี่ยเหมือนกับโยรุเดะเลยหรือเปล่าว่าการกด skill เนี่ย <laughs> เหมือนกันเลยใช่ป่ะ แต่ว่ามันสามารถทำได้อีกแบบนะ เดี๋ยวผมทำให้ดูแล้วกันอีกแบบหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวไปสอนแบบนี้ให้ก่อนแบบช้าๆเนาะ ก็ กดไม่ติด อ่ะ กดไม่ติดไม่เป็นไรแล้วกัน ก็ให้อยู่ประมาณกลางๆแล้วกัน แล้วก็ตามด้วย skill C มันก็ประมาณนี้แหละ มันง่ายครับผม ใช่ครับ มันง่ายครับ คือสำหรับใครที่เล่นปรับ DPI ได้เนี่ย ก็ใครเล่นแบบปรับ DPI ได้เนี่ย แนะนำเอาปืนมาทำคอมโบต่อดีกว่าเนาะ มันจะได้แบบต่อเนื่อง แล้วมันก็จะดีกว่าด้วย โอเคป่ะสำหรับใครที่เล่นแบบปรับ DPI ได้เนาะ อันนี้สำหรับคนที่แบบเล่นปรับไม่ได้ก็ มาดูช่องผมทำแบบนี้เอาก็ได้เนาะ แบบ ไปฝึกเอาให้เล่นจนเซียนแล้วล็อกได้เรื่อยๆทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆต่อไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ตายเองแหละ ถ้าพูดไม่ชัดก็ขออภัยด้วยเนาะ <laughs> เมื่อกี้ผมรู้สึกว่าผมพูดไม่ชัดด้วย โอเคมา เป็นคอมโบที่2ของชิซุยแบบหนวดดำแล้วกันเนาะ ก็ง่ายๆครับผม คอมโบมันก็แบบว่า ต่อจากเมื่อกี้เลย คือเดี๋ยวทำให้ดูก่อน ก็ skill X ไปครับผม skill X เสร็จใช่ป่ะ ให้มันอยู่ระดับกลางๆเนาะ skill X ของดาบครับผม แล้วก็ skill X ของ เอ้ย ไม่ใช่ skill X skill Z ของดาบอีกทีนึงครับผม มันก็จะอยู่ ประมาณว่าเกือบชิดตัวศัตรูใช่ป่ะ ก็ตามด้วย Z ของมา Superhuman ล็อกเสร็จใช่ป่ะ มันล็อกเสร็จปั๊บ มันจะแบบสั่นไปสั่นมาตึกตึกตึกตุบตับตุบตับตุบตับอย่างงี้ใช่ป่ะ ตุบตับเสร็จแล้วใช่ไหม <laughs> สมมติตุบตับตุบตับเสร็จแล้วเนี่ยก็ว้าไป skill F ของผลเนาะ แล้วก็ตามด้วย skill C จังหวะเมื่อกี้เนี่ยตอนที่เรา skill Z ของ Superhuman เนี่ยเขาอาจจะเปิดฮาคิก็ได้เนาะ แต่ถ้าหากว่าเราว้าไปแล้ว skill C เนี่ย ถ้าเราทำติดเนี่ยมันก็จะย่อยฮาคิไปใช่ป่ะ มันก็จะย่อยไปเว้ย พอย่อยเสร็จแล้วเนี่ย เรา skill C อย่างงี้เสร็จใช่ป่ะ เราล็อกเขาได้เสร็จเราหันหาเลย หา เฮ้ย ล็อกแถวไหนวะ ก็ถือหมัดเสร็จปั๊บตามด้วย skill C ต่อเลยครับผม ก็ สรุปว่าเปิดฮาคิสังเกตมาเขาไม่ได้ช่วยอะไรเนาะ ก็เราย่อยไปหมดแล้ว <laughs> โอเค มันก็จะประมาณนี้เนาะ มันเป็นการย่อยฮาคิสังเกตแล้วก็ถ่วงเวลา cooldown skill แค่นิดนึงเนาะ สำหรับในมือถืออย่างผมเนี่ย อันนี้คลิปนี้ผมว่าผมมีการพูดมั่วแน่นอนเลย ก็ขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะครับผม ก็มา โอเค เดี๋ยวทำให้ดูกับมอสเลยนะครับผม โอเค มาเลย จึ๊บ จึ๊บอย่างนี้เสร็จแล้วใช่ไหมกลับหลังครับผม ประมาณนี้ มันก็จะประมาณนี้ครับผม คอมโบง่ายๆนะ โอเค ก็ประมาณนี้แหละ ไม่มีอะไรยากมากเท่าไหร่เนาะ ตีกูทำไมเนี่ย <laughs> โอเค เดี๋ยวผมเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมสอนให้อีกแถมอีกคอมโบหนึ่งเนาะสำหรับคนที่เล่นสายผลเนาะ เอาเป็นสายผลที่แบบว่าผมเคยเอาไปล่าค่าหัวมาก่อนแล้วกันเนาะ โอเค เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนผลแป๊บนึง ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าผมชอบเล่น <laughs> ผลอะไร <laughs> รู้อยู่แล้วใช่ไหม หรือไม่รู้ ไม่รู้ว่าไม่เป็นไรเนาะ ก็ง่ายๆ ก็มีอยู่ผลเดียว <laughs> มีอยู่ผลเดียว เดี๋ยวไปเปลี่ยนให้เป็น awake ก่อน skill V ต้อง awake ด้วยนะ เดี๋ยวผมไปเปลี่ยน ทำไมมันลงยากครับผม ลงได้ ลงได้แล้ว ลงได้แล้ว มา <coughs> คราวนี้ก็ปรับเป็น skill V เป็น awake อ่ะ คุณผู้ชมน่าจะเห็นใช่ไหมว่าทำไมผมปิด skill F ที่วิ่งแบบว่าวิ่งน้ำแข็งเรืองแสงอ่ะ เพราะว่าเวลากด skill นะมันกดตัวตรงนี้ใช่ป่ะ เดี๋ยวผมกดไม่ติดไง แล้วผมไม่ชินด้วย โอเคป่ะ ผมกดไม่ติด ผมกดไม่ติด แล้วมันไม่ชินเนาะ ผมเลยปิดออก โอเคนะ ไม่มีอะไรผิดพลาดเนาะ คือดาบที่จะ warp เนี่ย เอาเป็นชิซุยหรืออะไรก็ได้ที่มัน warp ไปข้างหน้า เอาเป็นอะไรก็ได้ที่ warp ไปข้างหน้า ส่วนตัวผมแล้วเอาผมชอบเป็นเจตเตะมากกว่า โอเค ผมจะใช้เป็นเจตเตะในการ warp แล้วกัน คือ combo นี้เนี่ยสามารถเล่นได้ทั้งอากาศ ทั้ง เอ้ย ไม่ใช่ทั้งอากาศดิ อากาศก็ได้ เอาเป็นว่าเปลี่ยนจากคำว่าอากาศเล่นเป็นว่าบนฟ้าดีกว่าเนาะ combo นี้เนี่ยสามารถเล่นได้ทั้งบนฟ้าและบนพื้นนะ เป็น combo ที่แบบว่าไล่ยิกก็ได้ ไล่วีแบบ ตามตบหรือแบบไล่ล็อกกลางอากาศอะไรอย่างงี้ก็ได้ คือวิธีทำเนี่ยมันก็แบบว่า combo แบบว่าอ่ะล็อกสมมติล็อกได้เสร็จปั๊บปุ๊บ ของผมนะที่เคยล่าก่อนที่จะขึ้น 10M เนี่ย ผมก็ไปล่าประมาณนี้ล็อกเสร็จปั๊บใช่ป่ะ ก็ตามด้วย skill Z skill C แล้วก็ C ไปเสร็จปั๊บก็ตามด้วย skill X ไปมั่วๆเลย ถ้าหากว่าเขาแบบอาจจะติด ping แล้วเขาอาจจะโดน skill X เราไปด้วยเนาะ ส่วน skill C เนี่ยก็แบบว่า เอาไว้ล็อกจากระยะไกลๆเลย ผมก็คิด combo ไม่ออกเหมือนกันแหละ เอาไว้ล็อกจากระยะไกลๆ หรือมี combo หนึ่งนะสำหรับคนที่โดนนะปึ๊บ เราก็บามันติดประมาณนี้เสร็จแล้วใช่ไหมมันแช่แข็งอยู่ปึ๊บเราก็แช่ในระยะประชิดเสร็จปั๊บ ตามด้วย skill Z ครับผม ตามด้วย skill Z เสร็จแล้วใช่ป่ะ ถ้าเราตามด้วย skill X ของผลน้ำแข็งแล้วครับผม เพราะว่าจังหวะนั้นเนี่ยเขาก็เปิดฮาคิสังเกตแล้วเนาะ เอา skill X ไปย่อยดีกว่าครับผม ส่วนที่ผมเอาเจเตะมาเนี่ย นั่นก็เพราะว่าเวลาเจอคนเล่น บนอากาศใช่ป่ะ เช่นผลลาผลไฟ ผลอะไรอีกผล อันนี้ ผลมังกร มันชอบ skill C แล้วขึ้นฟ้าใช่ป่ะ จังหวะที่เขา skill C ขึ้นฟ้าเสร็จแล้วเนี่ยเราหาจังหวะเขาใช้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเสร็จแล้วปั๊บ warp เข้าไป skill V จังหวะแชร์เสร็จปั๊บเนี่ยก็ตามด้วยอย่างนี้เลย เป็น combo จบไวๆเนาะ skill Z เนี่ยถ้าโดนเต็มๆก็ย่อยฮาคินะครับผม เพราะฉะนั้นมันค่อนข้างจะ easy เลยเนาะนี่แหละเป็นคอมโบที่ใช้ทำมาหากินในสมัยก่อนของผมเนาะ มันค่อนข้างง่ายเป็นสายผลด้วย แล้วก็ง่ายต่อการล่า แต่ผมขี้เกียจล่าชอบสายปืนมากกว่าโอเคครับ ก่อนที่เราจะจากกันไปเนี่ยสำหรับคนที่กำลังหาร้านรับกดผลถาวรเนี่ย ผมขอแนะนำร้าน Slot Shop เนาะมีบริการรับกดผลถาวรกดพาร์ทและกดเพชรใน All Star Tower Defense เนาะ สำหรับคนที่จะ หาร้านเติมเนี่ยอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะผม ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะ ก็อย่าลืมไปอุดหนุนร้าน Slot Shop กันด้วยนะครับผมขอโปรโมทเพจหน่อยนะครับผมก็นิดหน่อยนะไม่เป็นไรโอเคปะก็ขอบคุณสำหรับ คุณผู้ชมด้วยนะครับผมที่เข้ามาดูคลิปสั้นๆของผมเนาะอาจจะเป็นคลิปสั้นๆก็ได้นะ แล้วก็คลิปนี้เนี่ยผมรู้สึกค่อนข้างที่จะมั่วเนาะ โอเค ถ้าผมพูดมั่วๆยังไงก็ขออภัยกันด้วยนะครับผมก็ ช่วงนี้ก็เหนื่อยหน่อย <laughs> นิดหน่อยโอเค ก็นะครับผมก็คลิปนี้เนี่ยขอปิดไว้เพียงเท่านี้นะครับผมก็ถ้าหากว่าชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับผมว่า อยากให้สอนคอมโบอะไรอีก <laughs> ขอแห้งก็อยากให้สอนคอมโบอะไรอีกเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับผมก็ โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่ ในคลิปหน้าครับผมไม่ช้าก็เร็วสำหรับคลิปนี้สวีดัสสวัสดีครับบ๊ายบายครับผม